สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นงานซ่อมแล้วก็แก้ไขนิดหน่อยนะครับผมนะ เทพประธานนะครับตัวนี้นะครับผมนะ เป็น power class AB นะครับ อันนี้ลูกค้านำมาแก้ไขใส่ balance input นะครับผมนะใส่ balance input ให้เสียงมัน โอเคขึ้นนะครับนะ ใส่ balance input ข้อดีข้อเสียคืออะไรนะครับ ข้อดีก็คือว่า เราสามารถ balance ให้เสียงเท่า ๆกันได้นะครับนะ ถ้าวงจรออกแบบมาดีแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสมมติผมเสียบสายสัญญาณข้างเดียวนะครับนะ ก็ เสียบสัญญาณหนึ่งข้างนะครับ ก็จะ กดตัวนี้นะครับ สัญญาณก็จะลิงก์นะครับมาหาฝั่งนี้นะครับ โดยที่เรานะครับสามารถเร่ง volume 1 volume 2แล้วก็ดังทั้งสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้พัดลมเสียหนึ่งข้างเนาะเดี๋ยวจะได้ทำการเปลี่ยนพัดลมให้ลูกค้าด้วยนะครับ เสียหนึ่งข้าง อาการฮัมก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็มีน้อยกว่าเดิมนะครับ มีน้อยกว่าเดิมนะครับ เนื่องจากดูอุยุอัญญะอยู่นะครับผมนะ ก็ราวๆนี้นะครับ ก็แก้ไขให้ดีขึ้นนะครับผมนะ เดี๋ยวพัดลมหนึ่งข้างเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับผมนะ เพราะว่า มีนะครับ อาการสั่นของพัดลมต้องเปลี่ยนนะ ถ้าลูกค้าไปใช้งานแล้ว มีปัญหาแล้วมันจะยุ่งยากนะครับ ถ้ามันเสียแล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องดูครับผม นะครับ เสียงฮัมก็มีครับแต่เบานิดเดียวนะครับเห็นไหมเสียงพัดลมมันดังนะครับ ข้างนี้ปกติข้างนี้มีปัญหาเดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับผมนะมาฟังเสียงกันนะครับผมนะผมอยู่กาฬสินธุ์นะครับ ใครอยากแก้ไข power amp นะครับ อาการเล็กน้อยจนถึงอาการหนักก็สามารถส่งมาได้นะครับผมนะ นะครับผมดูหลอดไส้นะครับ อันนี้หม้อแปลง2ลูกนะครับผมทำให้กินกระแสน้อยที่สุดนะครับ การกินกระแสน้อยที่สุดคืออะไรนะครับ กินกระแสน้อยที่สุดเวลาเราเปิดเครื่อง standby เครื่องเนี่ยเครื่องมันจะกินกระแสน้อย มันจะกินกระแสแค่ตอนทำงานนะครับ ดูหลอดนะครับ หลอดที่ผมใช้โหลดก็จะเป็นหลอดนะครับ100นะครับผมนะ1หลอดนะครับผมนะ1หลอดเดี๋ยวผมมาเปิดดูนะครับ ผมว่ากินกระแสน้อยได้ไหมนะครับ ผมจะไม่วัดให้ดูนะให้ดูหลอดเลย ปกติผ้า power amp นะครับที่กินกระแสเยอะๆนะครับ เปิดเครื่องเฉยๆเครื่องก็แดงแล้วนะครับ เครื่องก็หลอดก็มีความแดงขึ้นแล้วนะครับ อันนี้นะครับหลอดใสองตรงนะครับนะหลอดใสนะครับ หลอดใสไม่ไฟไม่ขึ้นสีส้มสีอะไรนะครับนะหลอดยังใสๆเลยนะครับ ผมนะกินกระแสน้อยมากหม้อแปลงก็ใหญ่นะครับ ไฟหม้อแปลง50นะครับ50โวลต์นะครับ ทั้ง2ลูกเลยนะครับ50เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวผมดูก่อน50โวลต์นั่นแหละนะครับ บิดออกมาก็ประมาณ60 7 70 80นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ80นะครับนะ ก็ขึ้นอยู่ที่ไฟเห็นไหมครับนะเดี๋ยวมาฟังเสียงครับผมมาฟังเสียงนะครับผมนะแก้ไขวงจรให้ด้วยตัวนี้เปลี่ยน balance ให้ด้วยchannel A ครับ โอ้เสียงดีครับไม่ธรรมดา
รักใครกันแน่ บอกหน่อยนะแม่ตาบ้าน น้องเอย่าแกล้งทรมาน
เยี่ยมนะครับ เสียงดีนะครับ เสียงดีมาก เดี๋ยวผมเปลี่ยนพัดลมก่อน ลูกค้าจะมาเอาแล้วนะครับ รีบถ่ายคลิปให้ดูกันนะครับผมนะ ฮัมแต่ฮัมน้อยกว่าเดิมนะครับผมนะ น้อยนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อุยุอาญะอยู่สายนะครับ เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะครับ ดีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนพัดลมนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนลูกค้าไปใช้งานก็จะมีปัญหาได้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยน ไม่ใช่ว่าเราอยากชาร์จอยากบวกเพิ่มนะครับ ถ้าอันไหนที่มันไม่ดีเราก็ต้องเปลี่ยนให้เขาด้วยนะครับผมนะ เป็นการเช็คด้วยนะครับผม ถ้าไม่งั้นเอาไปเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกนะครับ ถ้ามันเสียแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมนะ โอเค สวัสดีครับ